ทางร้านจะมา recheck เครื่องทำป๊อปคอร์นแก๊ส ตัวนี้นะครับก่อนแพ็คจะส่งให้ลูกค้า จะมาดูความเรียบร้อยโดยรอบก่อน พลาสติกกระดาษต่างๆแกะออกได้หมดเลยครับ ที่ร้านจะใช้เป็นอะคริลิกอย่างหนาครับ พลาสติกพวกนี้จะหุ้มชิ้นงานเอาไว้แกะออกได้หมด ดูความเรียบร้อยของงานประกอบ ตัวนี้จะเป็นสูตรนะครับ จะใส่ไปไว้ในหม้อส่งไปกับเครื่อง เอาไปประกบคู่กับคลิปเทคนิคการทำได้เลย มาดูการทำงานของมอเตอร์ มอเตอร์ทำงานได้สองระบบครับ ไฟบ้าน สายสีดำเส้นนี้เสียบโดยตรงได้เลยครับ เห็นไหม ไม่ต้องใช้หม้อแปลง ปลั๊กไฟบ้าน ส่วนแบตเตอรี่ทางร้านจะมีสายพ่วงชุดนี้ให้ครับ เสียบให้ตรงสีตามขั้ว แดงขั้วบวก ดำขั้วลบ เวลาคีบก็คีบให้ตรงขั้วครับ แบตเตอรี่ใช้ตั้งแต่ได้ตั้งแต่แบตมอเตอร์ไซค์ลูกเล็กขึ้นไป แบตเตอรี่เน้นว่าห้ามเสียบสลับขั้วหรือว่าคีบสลับขั้วเด็ดขาดครับ ถ้าสลับขั้วช็อตทันที มาดูการทำงาน สวิตช์จะเป็นสวิตช์สาม step ตรงกลางคือปิด ถ้าเคาะมาฝั่งขวามือตามตัวเลขครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ตัวนี้จะเป็นไฟบ้าน ไฟแสดงสถานะสีแดง มี mark การกวนรอบที่เหมาะสมให้ ปรับมาให้ตรงกัน ใบพัด ใบกวนสแตนเลสครับ กวนนิ่ง มอเตอร์สามารถปรับกวนเร็วได้ ตรงกลางปิด ถ้าเข้ามาฝั่งนี้ทำงานด้วยระบบแบตเตอรี่แล้วครับ ไฟโชว์แล้ว มือจับทั้งหมดเป็นสแตนเลสครับ เวลาล้างทำความสะอาด ง่ายๆเลยคือถอดสลักชุดนี้ออกครับ ดึงออกได้เลย แยก ยกชุดมอเตอร์แยกออก มอเตอร์ตัวเนี้ย เช็ดทำความสะอาดธรรมดาครับ ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้ ห้ามล้างน้ำ ตรงนี้เป็นระบบไฟทางร้านรับประกันให้หนึ่งปีครับ ถ้ามีปัญหาอะไรส่งมาเคลมได้เลย ส่วนที่เหลือจากการแยกชุดมอเตอร์ไปแล้ว ทั้งหมดนี้คือล้างน้ำได้เลยครับ หม้อก็ ถ้าจะยกออกก็คือ ยกแล้วก็ดึง ง่ายๆ กรณีที่เราไม่ได้ ยก หม้อจะเข้าล็อกพอดีจะไม่หลุด หมุนได้เลยครับ ไม่หลุด โอเค เราจะ ยกก็แต่เมื่อเราจะเอาออก เวลาล้างก็คือยกล้างธรรมดา ล้างเหมือนภาชนะทั่วไปใช้ฝอยเหล็กขัดได้เลยครับ ถ้ากรณีสกปรกมากๆ ถ้าธรรมดาก็คือใช้สกอตไบรท์กับสไลด์ มาดูในส่วนของหัวเตาแก๊ส แผ่นปิดหัวเตาแก๊สปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์ หัวแก๊สสแตนเลสใช้คู่กับวาล์วปรับแก๊สแรงดันต่ำเท่านั้นนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้สำหรับถังใหญ่ก็หน้าตาแบบนี้ แต่ว่าจะเป็นเกลียวอีกแบบหนึ่ง เดี๋ยวคลิปที่ส่งให้หลังจากที่ส่งเครื่องไปแล้ว จะมีบอกอยู่ว่า ข้อแตกต่างระหว่างแรงดันต่ำกับแรงดันสูงต่างกันยังไง กรณีที่ต้องไปซื้อเลือกดูด้วยนะครับ หรือว่าถ้ามีอยู่แล้วก็สังเกตนิดนึงว่าที่เราใช้เป็นแรงดันต่ำหรือแรงดันสูง แรงดันสูงใช้ไม่ได้เด็ดขาด ใช้ได้แต่แรงดันต่ำนะครับ ช่องอากาศ
ช่องตรงนี้ต้องเปิดให้สุด ก่อนใช้งานเช็คก่อน เวลาเราล้างหรือเคลื่อนย้ายมือเราไปโดนได้ครับ สุดก็คือแบบนี้
การทำป๊อปคอร์นไฟสำคัญที่สุดครับ ถ้าเราเซตถูกไฟที่ได้จะต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้ครับ ป๊อปคอร์นไฟแรงไม่ไหม้ ไฟอ่อนไหม้ ถ้ากรณีที่ช่องอากาศเปิดไม่สุดจะเป็นไฟลอยแบบนี้ แบบนี้ใช้ไม่ได้ครับ คั่วไปก็ไหม้ เซตให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ก่อน หรือว่าถ้ามีอะไรลงไปตันช่องเล็กๆตรงนี้ ดูที่นิ้วนะครับ เล็กๆ เศษเล็กๆลงไปตันอากาศก็เข้าไม่พอ มันก็จะเป็นไฟลอยเหมือนกัน อันนี้ก็คั่วไหม้ เซตให้เป็นแบบนี้ ความแรงไฟในการใช้ไฟแรงเต็มก้นหม้อนะครับ เน้นว่าไฟต้องแรงเต็มก้นหม้อ โอเคครับ